ค่ะ
ก็จริง ๆ อาจจะฟังดูยาก เพราะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงสายพันธุ์ชะนี กลุ่มสกุลชะนีเนี่ยอาจจะฟังดูวิชาการครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีชื่อไทย ๆ ตั้งตามลักษณะหน้าตาของเขา ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
ทีนี้นอกจากพวกเหล่าสายพันธุ์ชะนีแล้วนะครับอาจารย์ เขามีความเป็นอยู่อะไรกันยังไงครับ พวกนิเวศวิทยาของชะนีในเมืองไทยของเราครับอาจารย์ เป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็ปกติแล้วชะนีเกือบทุกสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกัน คือเราเขาต้องการอาศัยอยู่ในสภาพป่าที่สมบูรณ์ แล้วก็มีอาหารเพียงพอ ปกติก็จะชะนีก็จะ
อืม
ขอเล่าเป็นพฤติกรรมแบบ one day life แล้วกันว่าในหนึ่งวัน
อาครับ หนึ่งวันของชะนีเมืองไทย ครับ
ก็ถ้าหนึ่งวันเนี่ยค่ะชะนีก็จะตื่นเช้ามาก คือพอพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มมีแสงขาวๆ ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ออกจากต้นนอนแล้วนะคะ ประมาณบางฤดูกาลก็อาจจะออกจากต้นนอนตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็สิ่งแรกที่ทำเลยหลังจากตื่นนอนก็คือขับถ่ายเหมือน
อ๋อเหมือนมนุษย์เราเลยนะครับ
เหมือน คนก็คือแบบอาหารที่กินมาเมื่อวานก็ต้องแบบปล่อยไปก่อน แล้วพอทำธุระส่วนตัวเสร็จเขาก็จะเริ่มเดินทางออกไปหาอาหารนะคะ ก็จะเดิน
อืม
ทางหากินโดยแต่ละฤดูกาลชะนีก็จะมีความสามารถในการจดจำได้ว่าอาหารอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปที่ต้นไม้ที่เป็นอาหารหลักก่อน แล้วก็กินอาหาร พอกินอิ่มก็จะประกาศอาณาเขตด้วยการร้องนะคะ ก็ร้องคู่กัน
อืม
พอร้องประกาศอาณาเขตอีกก็เดินทางหาอาหารอีก หาอาหารเสร็จช่วงสายๆประมาณสิบโมงกว่าๆก็อาจจะพักผ่อน ใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวเล็กๆ สองถึงหก ตัว มีลูก พ่อแม่แล้วก็มีลูกอาจจะมีลูกได้มากถึงห้า สี่ตัว ในช่วงวัยต่างๆกัน เขาก็จะดูแลทำความสะอาดขนกัน เล่นกัน พ่อแม่ก็อาจจะทำความสะอาดขนให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็หาอาหารอีก แล้วก็อาจจะมีป้องกันอาณาเขตในระหว่างทางหาก หากเรามีต้นอาหารที่อยู่ เขาเรียกว่าขอบบ้านตัวเอง เพราะฉะนั้นครอบครัวชะนีก็ต้องไปป้องกันอาณาเขตที่ที่รั้วบ้านของตัวเอง
ครับ
เพื่อไม่ให้ชะนีครอบครัวอื่นเข้ามาบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้องกันยังไงครับอาจารย์อุ้ยครับ
แล้วก็เดินทางไปจนเจอต้นนอนตอนบ่ายก็ประมาณบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่งก็จะเข้าต้นนอน แล้วก็นอน
อืม แล้วก็ไปตื่นอีกทีเช้ามืด
ก็จะใช้ชีวิตช่วงกลางวันแค่นี้
ตอนป้อง